มาแล้วครับ ปีนี้พี่แกบอกว่าสบายสบายใจกว่าเดิมครับมีคันเดียวครับ ปีที่แล้วมีสองคันวิ่งแต่อะไรครับ ฮะ คันนี้น้ำเดือดปะ
ฮะ
คันนี้น้ำเดือดปะ บ่เคย เป็นได้ขนาดนั้นปะ
แต่ว่าน้ำแห้งที่หนึ่ง
ฮะ
ขายขายน้ำแตกที่หนึ่งเลย
คันนี้นะ
เครื่องจน ย่อยมันเครื่องย่อยน้ำผมกินแล้ว
<laughs>
ผมก็ดีแล้ว ตาติดเลยใส่เลย
ใส่ได้เสยดิ
แม่นแม่นไม่ใช่เครื่องเป็นไร แต่มันเครื่องมันก็ คือว่า เบาดีเลยแหละบ่ได้หนักเลย
ถ้ามีเงินสิซื้อป้ายแดงปะ บ่ซื้อ
ลมแล้วก็ไม่
<laughs>
เอาไปหนาเลย
มีมาจากปีแล้ว จำได้เลย สิบห้าไปเกินไป
โอ้ยี่สิบแล้วมั้งลูกสาว
สิยี่สิบปีแล้ว
ลูกสาวก็ยี่สิบแล้วเนาะ
ตั้งแต่ลูกสาว
เออ
จนลูกจนลูกเป็นสาวแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
เอ้าเขาสิรวยไปหนาบ่เขามีรถเกี่ยวเลย ยี่สิบปี
โอ้ยโอ้ย
<laughs> แต่ขายหน้า
โอ้ยน้ำรถ
ยังมียังเมื่อยไปหนาบ่เมื่อยไปเรื่อยๆรถมันเก่าไปเรื่อย ปีนี้ได้เป็นเฒ่าแก่เนาะนั่งเบิ่งผู้ปีนี้มีแต่แล่นอะไร
ปีนี้ก็สิมาเล่นอะไรคือกันเหรอ
เฮ้ยรถ อะไรมาลุ่มคันเดียวเหรอมีคันหนึ่งจอดเป็นอะไรเลย
ถือว่าประหยัดอยู่ ได้อะไรน้ำกันนั่นแล้วมาใส่
เบิดหลายปานใด ซ่อมปีนี้
ประมาณสามหมื่นเหรอ
โอ้สามหมื่นว่าเขาเบิดเบิดออกซ้ำนั้น เบิดน้อยแห้ง โอ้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 
มันไล่ได้บ่
เอาเอา มันสิเจาะอหย่างกันสิวะ
มันคือมาถอยเอา
มันก็สิมาแทงกันไล่ยาวเลย เออเนี่ยนะ
มาถอยเอาเลย
มันสิแบ่งแน่นี่มันสิแบ่งเกี่ยวมึงนี่แน่นี่
โอ้ ตาไปปวดรถมากออกไปดิ
อืม
มันเริ่มเก่าแล้วมันคิดบ่ออกหรอก
มันห่อนวีซ่านะมันลืม
เกิดบ่ออก
ลืมวีซ่าเหรอ
งานยังไงสิมาถอยเสียไปเลย
แต่ว่าเขียวดิเขาทั้งกลุ่มก็เขียวเถอะ เนาะ เอาเอาเอา โอ้แกเหลืองอกสะตรงนั้นอีกแล้วมั้งเนี่ย
แต่ข้ามาเปลี่ยนเลยแค่พี่ออกไป
นั่นน่ะสิแบ่งห้องนี่เป็นห้องนึงเนาะตัวนี้ก็ยาวไปเลย
แค่แต่
อ้าวเห็นว่าแบ่งอีกแล้ววันนี้สามแบ่งแล้ววันนี้ ให้รถเข็น ขึ้นไปได้พุ่นนะ
นะ
ถอยมาบ่ได้บ่
ได้
บ่เอ็มเนาะ
เดี๋ยวครับแต่ว่าเอาสู่ข้อมันใส่ไม่ไป
โซคอ
เออสปริงข้อ ผมจะไปไหนก็ดูสมมติออกนะเอาคางกันนะ
ไม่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 
ฮะ
ไม่ไม่เอา มันขับมาสิพ่อสิบปีเลยเนี่ยมึงนี่
ผมมาสุดปีเลย
โอ้มาเอามาเอาแล้ววันนี้
วนไปวนมาไปวนเป็น
แกตื่นกล้องแกตื่นกล้องมาหา
เฮ้ยอยู่นะเป็นไง
เออไอเขาแล้วมึงต้องแกสั่งอยู่เออ
เออ พายอยู่ทุ่มอ่ะ
เฮ็ดใครหน้าใครตาไปเลยมึง
เออ
ถอยอีกแล้วมึง
เอาเป็น
มึงก็โทษมึงจะมึงเฮ้ยมึงมันจับตีคอนโทรลไหม
ฮะ วนไปนั่นน่ะ
อ้า
จับไปคู่เลย
อ้าอ้า
เอาไปคู่พ่อ
ลุงพี่มันก็โดนแน่กว่า สายมันคือฉีกแห้งเดี๋ยวคอนโทรล
ฮะ
คอนโทรลมึง
ได้เลย
มันเบิ่งมันตีบักแห้งเลยมันว่า ต้องตบอีกจังหน่อยเบิ้งเนาะจังหน่อยหนึ่งไหม
อืมพอ
เป็นเป็นคือมันอันเลยไหม
มันเป็นเครื่องมาได้เลยวะ
นั่นแหละ มันเลยเป็นแบบอืดเป็นเอื้อยไปเลยไหม เจาะขึ้นมาแล้วเจาะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมันจะแดมมันจะถอยมันนี่ขึ้นได้มันนี่ กินเมา
สับสนแล้วไปไป
เบื้องหน้าให้เดียวแหกสามสี่เทียมาท่านเหลียวอยู่ อ้าวอ้าวไปแล้วครับแล้วเบื้องมันที่สอมมุมไหนอยู่มัน ตรงมาเปล่าเฮ้ยถอย อ่ะเจาะ อ้าว
หมด
เดี๋ยวมึงจะมันที่เหลียวกลับขึ้นได้มั้ยนี่ มันที่เหลียวกลับขึ้นได้มั้ยนี่ เอาเอาเอาเต็มอุ้มเด้อมาเนี่ยเอาเต็มอุ้มเด้อครับกลับมาบ่ได้เด้อมาเนี่ย เบาหาครับ มันสิกลับมามึงนี่บ่เนี่ย มันสิกลับมาคือมันสิแล่นยาวไปอีก มันจะบ่หล่นอุ้มก่อนบ่ อ้าว เห็น มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว อ่ะสู้เฮ็ดไป อ่ะมาเปิดน้ำมึงนั้นอีก มันนี่มันก็สิเจาะมามึงนี่ได้อมันนี่ มันสิเป็น สามสี่ห้องได้มันนี่หน้าห้องเดียวเลย น้องมันขับมาเป็นสิบปีแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่ามือแรกครับมือแรกตื่นเต้นจังหน่อย ข้อมันขึ้นซ่าบ่ ข้อมันขึ้นซ่าบ่ มันคือได้กระตุกคักแน่เลย
โอ้ยจังเลย
ฮะ ปั๊มบ่ ปั๊มอ่อนบ่ เมื่อมันกระตุกก้นต้นจนว่าข้อกลัวสิขึ้นได้ ไปครับมาไปยาวแล้วแต่มันสิกลับมาได้บ่